นี่ค่ะ นี่คือที่มาของคำว่าทรงหน้าม้านะคะ นี่เขามาเป็นมัดแบบนี้ด้วยนะ น่ารักไหมอ่ะเอาไปเลยให้สองชิ้นงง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 ยิ้มยาวๆยิ้มยาวๆลูกเหลือแค่นี้เองอ่ะแบ่งกันได้ไหมแบ่งกันได้ไหมอ่ะโอเคไหมตัวไหนอยากกินอ่ะถ้าลากับม้าแคะมาผสมพันธุ์กันเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าเป็นอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเป็นโรคค่ะ เป็นโรคค่ะ <laughs> อุ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel วันนี้นะคะ มินก็มาที่มาลัยฟาร์มที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่ชะอำนั่นเองนะ ทุกคนค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้มินอะออกมาข้างนอกบ่อยมาก มินมาหาแรงบันดาลใจ <laughs> มีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกประทับใจหรือเกิดไอเดียจะได้มาประยุกต์นะคะใช้ในฟาร์มของเรานะ ช่วงนี้ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อมินนะคะ เพราะว่ามินก็จะแบบว่าท่องไปเรื่อยๆนะตามฟาร์มหรือว่าใครนะคะอยากให้มินไปฟาร์มไหนเนี่ยก็ใต้คอมเมนต์มาบอกมินได้เลยนะ ช่วงนี้เป็นขาลุยของมินมากเลยมินกำลังตามหาแรงบันดาลใจค่ะ ตอนนี้เข้ามาเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาฟรีเลยนะ แต่ว่าจะมีแค่ในส่วนของให้อาหารนะคะ น้องๆเนี่ยตะกร้าละหนึ่งร้อยบาทนะทุกคน แล้วเดี๋ยวมินนะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปตามล่าหาหาอะไรรู้ป่ะหาสัตว์น่ารักน่ารักนะคะ เพราะตอนนี้มินก็ยังไม่มีไอเดียอะไรมากมายนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าสัตว์เลี้ยงอะไรนะคะ ที่น่ารักเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้บ้าง <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันค่ะป้า และเราก็มาถึงนี่เลยน้องแกะของเรานะคะ น้องแกะเขาอยากจะทานมากเลยอะทุกคน นี่เขามาเป็นมัดแบบนี้ด้วยนะ น่ารักไหมอ่ะเอาไปเลยให้สองชิ้นงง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 ทุกคนดูปากแพะ โอ้น้องอยากกินหิวเหรออ่ามา โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันค่ะโอ้และตอนนี้นะคะ มินอยู่ท่ามกลาง ด้านซ้ายมือก็จะเป็นม้าแคะนะคะ และด้านขวาก็จะเป็นหมู่ของแพะเออแกะนะคะ ทุกคนทำไมเรียกว่าแพะกับแกะนี่อยู่ผสมเดียวกันนะ ตอนนี้มินรู้สึกว่าสิ่งที่โดนใจมินที่สุดก็คือน้องม้าแคะนะคะ เป็นสัตว์ที่น่ารักเหมือนกันนะ ทุกคน ทุกคนว่าไงอะม้าแคะ <laughs> หล่อไหมน้องม้าอยากกินไหมเอาตัวนี้ก่อนละกันไหนขอดูฟันก่อนลูก <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวให้กิน ยิ้มสวยๆก่อน ยิ้มอ่าดีมากลูกเก่งมากอ่ะยิ้มลูกยิ้ม ยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มยาวๆยิ้มยาวๆลูกยิ้มสวยมากเลยอ่าอ่าอ่ากินกิน <laughs> น้องหิวตัวนี้อยากกินบ้างเขาก้มก้มสุดเลยเพราะมินนั่งอยู่ทุกคนโอ้ยอยากกินอ่ะลูกอ่าเป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีนะลูกอ่ะยิ้มใหม่ก่อนลูกยิ้มก่อน ยิ้ม <laughs> ยิ้มโอ้ยิ้มสวยมากลูกโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักทุกคนจากที่มินให้อาหารน้องม้าแคะนะคะดูแกะข้างหลังเราเขารอจะกินติดกันหมดเลย โอ้ยอยากกินบ้างอ่ะเหลือแค่นี้เองอ่ะแบ่งกันได้ไหมแบ่งกันได้ไหมอ่ะโอเคไหมตัวไหนอยากกินอ่ะขึ้นมาก่อนตัวไหนอยากกินอ่ะตัวดำได้ไปอู้ตัวดำได้ไปลูก ทุกคนเดี๋ยวมินจะพาทุกคนมาดูลากันนะคะลากับม้าแคระเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคือลาเนี่ยเขาว่าจะมีหูแบบดกเหมือนกระต่ายเลยนะคะแต่ลักษณะเขาว่าจะเหมือนม้านะทุกคนแต่หน้าเขาจะแบบว่าดูแบบมินก็บอกไม่ถูกนะแต่หน้าเขาแบบอืมดูเรารู้ว่าเป็นลา <laughs> นี่ค่ะนี่คือลาค่ะทุกคนฮัลโหลลาเห็นไหมหูเขาจะดกๆแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวดูนะว่าลาจะยิ้มหรือเปล่าอะยิ้มยิ้มกันลูกยิ้ม จะดูเขาเชื่องช้านิดนึงอะทุกคนลาหน้าหน้าตาเขาจะดูดูเหมือนแบบง่วงอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยเออจะเป็นประมาณนี้อะกินแครอทไหมยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มหมูมินว่าที่ลาเขาน่ารักอะตรงหูไหมหูเขาแบบว่าเชิดเชิดดกๆแบบเนี้ยน่ารักดีน้องมากินแล้วให้แล้วนี่น้องมาแล้วทุกคนอ่ะน้องไม่งอนนะลูก โอ้โห โอ้น้องร้องไห้น้องอยากกินน้องร้องเมื่อกี้ทุกคนไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะอ่ะลองดูน้องกินหรือเปล่าทุกคนทุกคนอยากรู้ไหมว่าทรงหน้าม้าเป็นยังไงนี่ค่ะนี่คือที่มาของคำว่าทรงหน้าม้านะคะน้องก็จะมีขนข้างหน้าม้าเป็นผมแบบลงมาลงมาสวยๆแบบนี้นะคะน้องเขาอยากจะกินอะไรดีกินข้าวโพดไหมลูก อืมอร่อยเลยนะคะก็ดีนะคะแต่จริงๆแล้วมินถูกใจลาเหมือนกันนะลาน่ารักนะทุกคนเอาสักสองตัวดีไหมลา น่ารักก็ชอบชอบคือมินอะชอบมาด้วยนะคือมินอะกะว่าจะเอาม้าแคระนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวจะเอาลาไปด้วยนะถ้าลากับม้าแคระมาผสมพันธุ์กันเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเป็นอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเป็นโรคค่ะเป็นโรคค่ะ เอาละค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะมินก็มาอยู่ในส่วนของแพะแคระนะคะก็เป็นอีกสัตว์ประเภทหนึ่งนะคะที่มินก็อยากได้มากเลยนะแต่ตอนนี้เขาปีนขึ้นตะกร้องแล้วทุกคนเขาซนมากเลยนะแล้วดูตรงนี้สิทุกคนเห็นไหมคือมินถือแครอทนะเขาก็รอที่จะกินอยู่นะคะมินเข้าไปไม่ได้อะทุกคนทำไงดีอะออกไปก่อนได้ไหมลูกอ๋อตากล้องบอกเดี๋ยวถือแครอทให้นะโอเคไปแล้วโอ้เห็นแกกินจริงๆเลยพวกเราเนี่ยอ่าเข้าไปแล้วค่ะทุกคนบางตัวเนี่ยนะแพะแคะเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบเป็นติ่งสองติ่งอะห้อยอยู่ตรงเนี้ยนะเมื่อกี้มินถามพี่ที่เขาขายกับข้าวเขาบอกว่าเขาไม่ทราบเหมือนกันนะแต่จะเป็นแค่บางพันธุ์นะคะอุ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตกใจอยากกินอะหนูอ่ะยำยำยำหนูไม่ต้องปีนขนาดนี้ก็ได้นะลูกเข้าใจไหมเอออยาอยาอ่ะกระโดดขึ้นมาเออโอเคเรารู้แล้วเราจะใช้สะโพกของเรานะฮะหนูเดี๋ยวก่อนหนูจะเย็นๆลูกทุกคนเออช่วยด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวทุกคนมีติ่งอ่ะมินใหญ่ทุกคนดูติ่งของแพะแคะนะคะเขาจะมีติ่งสองอันเนี่ย ทุกคนดีนะที่มินใส่กระโปรงถ้าใส่กางเกงหลุดไปแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยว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 อ่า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 มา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 โอ้มินก็กลัวจะเหยียบเท้าเหลือเกินอ่ะอ่ะสะกิดเขามีสะกิดด้วยทุกคนเมื่อกี้สะกิดแบบเออขอกินหน่อยอะไรอย่างงี้อ่าจะหมดแล้วลูกยังไม่ได้ให้อัปปาก้าเลยมินวิ่งไปฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวมินวิ่งแล้วทุกคนวิ่งแล้ววิ่ง อ่ะขึ้นมานี่เห็นไหมดูเชื่องไหมมีแครอทถึงได้เชื่องนะให้น้องสีขาวบ้างน้องสีขาวมาน้องสีขาวขึ้นมาอ่ะขึ้นมาขึ้นมาเร็วลูกออกมูนี่ก็สะกิดสะกิดตลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กน้อยให้เด็กน้อยเอาเด็กน้อยโอ้พอแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้วไม่มีแล้วเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงไปแล้วทุกคนไปแล้วแท้แท้โซนมากเลยอะ และต่อมานะคะก็เป็นปลาคาร์ฟเป็นปลาอีกประเภทหนึ่งที่มินก็อยากเลี้ยงมากๆเลยนะก็เล็งไว้อยู่ว่าเราอาจจะเอาไปลงฟาร์มของเราด้วยนะคะทุกคนที่มินถืออยู่ก็คืออาหารปลานะเหมือนขวดนมเด็กเลยเนาะเดี๋ยวมินจะมาให้ทุกคนดูว่าเขาเชื่องแค่ไหนนะปลาจ๋าปลามาแล้วลูกจุ๊บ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 อู้ยโอ้ จุ๊บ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 โอ้ย ทุกคนเค็มๆหน่อยอะทุกคนเอ่อเปียกหมดเลยเปลี่ยนเป็นอาหารเม็ดได้ไหม อ๋อต้องลึกๆหน่อยใช่ไหมคะลึกๆค่ะอ๋อต้องอย่างนี้ทุกคนลึกๆมือจับที่ก้นขวดนะคะตัวใหญ่กินอยู่ตัวเดียวเลยอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่มินให้เนี่ยมันก็จะเป็นอาหารที่เขาผสมน้ำนะอยู่ในขวดนะคะหรือว่าจะให้เป็นเม็ดเลยก็มีนะคะเดี๋ยวมินขอให้อาหารปลาก่อนละกันนะคะสวัสดีเจ้ามนุษย์โลกฮ่าฮ่าข้าหิวเหลือเกินขออาหารให้ข้ากินหน่อยอ๋อ ขออาหารหน่อย ทุกคนดูนะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยจระเข้เนี่ยก็เป็นสัตว์อีกประเภทหนึ่งนะคะที่มินจะไม่เลี้ยงเอาเข้าฟาร์มทุกคนคือแบบว่ามินค่อนข้างกลัวจระเข้น่าดูเลยนะใครกลัวจระเข้แบบมินก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะไปแล้วค่ะ ทุกคนที่เห็นอยู่ในห้อง safety เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะมินว่าทุกคนต้องทายถูกแน่ๆเลยนั่นก็คือเราจะไปหานกแก้วนะคะรู้สึกที่มินดูดูอยู่เนี่ยนะก็จะมีพันธุ์กรีนชิคเนี่ยซะส่วนใหญ่นะทุกคนและที่มินถืออยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นอาหารของน้องๆนะคะก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันแล้วก็น้ำแอปเปิลนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องๆกันค่ะต้องระวังด้วยนะคะเดี๋ยวโดนน้องนะนี่น้องก็มาเตรียมรอนะคะเอาตัวไหนดีอ่ะทุกคนอู้เยอะไปหมดเลยอ่าโอเคลูกโอเคอ่ามามามาเดี๋ยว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 แบ่งแบ่งกันลูกแบ่งแบ่งกันอู้คือกินเก่ง <laughs> โอ้พอแล้วลูกพอแล้วลูกคือน้องฉลาดมากนะทุกคนโอ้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  โอเคไหมโอเคไหมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วคือเยอะมากนะในกรงเนี่ยนะเยอะเยอะมากจริงๆนะคะเออน้องเขาก็อยากจะกินมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังไงดีทุกคนคือน้องเขาแอบขโมยอ่ะมินยังไม่ได้โปรยอาหารให้เลยโอ้เกาะกันเต็มเลยเป็นหุ่นไล่กาไปแล้วนะอันนี้ไม่ได้ไล่นกนะคะนกชอบเลยทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นข้างบนนะเป็นลิงเน็ตนะคะสีสันสวยงามมากเลยนะแต่ว่าตรงเนี้ยเขาไม่ได้มนุษย์เราเนี่ยเข้าไปเล่นได้นะคะเล่นได้แค่กรีนชิคนะเดี๋ยวมินขอไปให้อาหารน้องๆก่อนนะทุกคนไปแล้วค่ะหนึ่งสองสามไป ไปกี่ตัว แล้วตัวอื่นอ่ะอ๋อกำลังกินอยู่ เขาไม่ปล่อยเขากินอยู่กอกันเต็มเลยไปละอันนี้ไปจริงๆละมินไปก่อนละบ๊ายบายมินก็เล่นชิงช้ากับเต่าชูกาต้าน้องเต่าเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะทุกคนเป็นไงได้ feel ไหมอยู่ท่ามกลางเต่าแล้วเล่นชิงช้าทุกคนใครอยากให้มินเลี้ยงเต่าบ้างคอมเมนต์บอกมินหน่อยนะน้องเต่ามาหาตากล้องอยากออกกล้องหาคือทุกคนช่วงเนี้ยนะมินจะพาทุกคนเนี่ยมาดูฟาร์มเยอะนิดนึงนะไม่ใช่อะไรนะคะมินเองเนี่ยกำลังหาแรงบันดาลใจนะคะในการสร้างฟาร์มอยู่นะก็เลยมาดูว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่น่ารักนะแล้วมินก็อยากจะแบบดูแล้วก็เอาไปแบบประยุกต์หรือว่าหามาลงนะคะที่ฟาร์มตัวเองนะหรือว่าใครอยากจะให้มินเลี้ยงอะไรเดี๋ยวบอกก่อนอย่าแกล้งมินนะเอาแบบว่าน่ารักเราเลี้ยงง่ายทุกคนคอมเมนต์มาทักทายมินหน่อยนะคะว่าจะให้มินเลี้ยงอะไรกันดีนะแล้วทุกคนว่าน้องเต่าเนี่ยโอเคไหมทุกคนอยากให้มินเลี้ยงเต่ากันบ้างไหมยังไงช่วยคอมเมนต์บอกมินหน่อยนะ มินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในอ่ะเขาหมายถึงอะไรนะคะแต่ว่าก็จะมีน้องวัวนะคะมากมายเลยนะมาให้ชมวิวข้างหลังเนี่ยเห็นไหมสวยด้วยมีภูเขานะคะโอ้ทำได้ดีมากเลยอ่ะชอบอ่ะโอเคเดี๋ยวมินจะ insert ภาพไปให้ทุกคนได้ดูนะเพราะตอนนี้มินสู้แดดพระอาทิตย์ไม่ได้จริงๆค่ะตอนนี้สองหน้ามินแบบหนักมากเดี๋ยวมินจะหาที่ก่อนนะทุกคน insert ภาพมาไป ทุกคนที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะนี่ก็คือวัวแคะของเรา <laughs> เฮ้ยจริงๆวัวแคะน่ารักมากอะตัวจริงอะรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยอะเออเอาไปแบบเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันเนอะแบบดูน่ารักดีอะน้องเขาน่ารักอะดูสิดูโครงเขาจะไม่ได้เหมือนแบบวัวใหญ่ๆนะทุกคนเขาจะดูเหมือนแบบหัวเขาจะใหญ่ๆตัวแบบขาสั้นๆหน่อย <laughs> เฮ้ยตัวเนี้ยเก็บเป็น spare ไว้เดี๋ยวจดก่อนว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะ ถ้าใครอยากจะมาที่นี่นะคะก็แวะมาได้นะคะอยู่ที่มาลัยฟาร์มเพชรบุรีนะคะก็คืออยู่ที่ตรงชะอำเนี่ยแหละจริงๆมาลัยฟาร์มเนี่ยมีหลายที่นะคะหลายสาขาตรงเนี้ยมินว่าสวยนะที่ชะอำเนี่ยสวยมากเลยถ้าเกิดใครว่างหรือว่าใครอยู่แถวนี้ก็ลองแวะมาดูได้นะคะหรือใครมาแล้วก็เมมใต้ล่างบอกมินหน่อยละกันเนาะมินขอฝากนิดนึงนะใครนะคะอยากให้มินเนี่ยเออไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกมินหน่อยนะเดี๋ยวมินอาจจะขอตามหาแรงบันดาลใจยังไงช่วยแชร์ให้มินด้วยนะคะมินจะได้ไปตามหาแรงบันดาลใจที่ทุกคนต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้มินต้องขอลาไปก่อนแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งมินไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ทุกคนช่วยด้วยควายควายจมน้ำทุกคนควายจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย